ได้ของกากๆไปเถอะ
เฮ้ยหมา
ชื่อเหม่งมีอะไร
ว่าเดี๋ยวดอโอ้ยเฮียมันข่วนมึงว่ะ เนี่ยหมาแม่
วิ่ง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 ไอ้เหี้ย
งจุกหลบไอ้เหี้ย เฮียยิงมันไม่โดน
ตาย มันตายมันตาย <laughs> กูแม่นอยู่กูยิงแม่นอยู่
นี่ ท่าตายแล้วนะ โบ
กูเรียนรู้กี่ว่า
เราจะไปที่ถ้ำเว้ยแล้วเราจะยิงคนในถ้ำ แล้วเราก็จะรู้ของแล้วก็กดออกเกมไปเลยเว้ยแล้วค่อยเข้ามาใหม่ค่อยมาฆ่า เนี่ย เดี๋ยวกูไปไอ้นี่ให้ยิงแล้วมึงเอาไว้หมดเลยนะรู้หมดเลย
เออ
แล้วเดี๋ยวกูจะวาร์ปหนีอ่ะ คือมึงกดออกเกมไปแล้วค่อยเข้าใหม่ไปอ่ะเราจะไปปล้นทุกคนเว้ยนี่คือแผน
<laughs>
<laughs> มันต้องหัวร้อนแน่เลยมันยิงเราตายแล้วมันก็ไม่ได้ของเว้ยเพราะกูไม่ได้เก็บมึงจะเป็นคนเก็บเว้ย
เอ้ยเจอหีบเจอหีบ
อย่าเพิ่งไม่ต้องสนใจมันเราไปเอาของที่ดีกว่านี้เว้ย เดินลงมานะเอ้ยมาขุดกันตรงไหนเนี่ย
ไม่มีว่ะเอ๊ะ กูได้ยิน เนี่ย เอาอะไรไปสู้ไว้เด็ดปิงมาแล้วมาแล้ว
กามัน เฮ้ยมันจะตายมันจะตายอีกนัดเดียวเฮ้ยมันจะระเบิด
ยิงไม่โดน ระเบิด
เฮ้ยมันตายตายตายโอเคโอ้ยมันไม่มีของ เนี่ยจัดเฮ้ย
อย่างน้อยเราก็
มีตัวขุดมีตัวขุดอีกตัวนึงมีตัวขุดมีตัวขุด
เฮ้ยกูเจอตัวคุณแล้วมันตรงกลาง
ตรงกลางใช่ไหมได้เลยยิงเลยนะโปเอาแม่งให้ตาย
เดี๋ยวกูเปิด
หนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวกูเปิดมัน ไปไปไป
เอายังอ่ะ ไปไปไปรูดรูดรูด มันมีเหี้ยอะไรวะโอ้ยแม่งของกากไม่เป็นไร
มึงอยู่ไหน
กูอยู่ตรงกลาง ไม่อยู่ตรงนั้น กูอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเสียงปืน
นี่ไง ฮะ เฮ้ยได้ของดี
จุดเดิมเลยปะ
อยู่ตรงมาเจอกันตรงกลางทางนั้น
จุดเดิมแล้วจุดเดิมเลยปะ
เออจุดเดิมอยู่นะนี่
เอ้ยกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมันดิ้นของไงวะ แม่งมีของดีไอ้เหี้ย อ้าวมึงปล้นกูไอ้สัตว์ช่างมันเก็บของไป
<laughs>
ไปไอ้เหี้ยเงินกูมีเป็นหมื่นเลยกูเหี้ยอะไรวะ เมื่อกี้มันต้องหัวร้อนแน่เลยอ่ะมันมีของ80 บาทแต่กูยิงมาตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยพากูไปขายของก่อนเลยตอนนี้กูอยู่ประมาณ44ชิ้นอะ
มึงอยากทำอย่างเฮ้ยเหี้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยมันจะมาฆ่ากูอ้าว
ตายแล้ว โอ้ยเยอะเลย
สามตัวเองนะ มันมีขุดซ้ายนี่ที่ทางกูลงมาแล้วเลี้ยวซ้ายตามกูมา นี่ทางกู หนึ่งสอง เอาเลย จับมันแล้วเราก็รูทเว้ย แบบไอ้เฮียเนี่ย เดี๋ยวอีมึงเปิดมันเลยเหรอ อันนี้เอาไว้คนละอันคนละเอาไปเอาไปโป กูจับมันแล้ว เอาเก็บมันขึ้นมาแล้วกด E วาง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 
เอา โดด
กดตัว F
วิ่ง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 
กดตัว F กดตัว F กดตัว F ดิวางมัน วางมันวางมัน
ฟอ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 มึงดูนี่นะมึงดูนี่นะ มีอะไรปะ
เออ ยิงมัน
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
แม่งอุบอิบไอสัตว์ ไม่ขายยังอ่ะขายยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย เอ๊ะทำไมมัน ฟอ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 
เฮ้ยมึงก็จับมันดิวะรอเฮียอะไรล่ะ
อืม <laughs> เบาแดก ควย
โบบาย
<laughs>
ไอ้กูไอสัตว์ เฮ้ย เฮียมากูนิ่งเลยไม่ อันนี้กูให้ส่งม้าไปด้วยอ่ะเผื่อม้ามันจะบิน เออบาย ไม่มากู